โอเคอัดแล้วสวัสดีม สี่ทับหนึ่งนะครับแม่ ห้องเรานี่ อย่างที่บอกว่าไม่มีงานให้ครูทวงเลยเพราะว่าทุกคนทำงานครบ เลยนะครับดังนั้นข้อสอบก็จะไม่เป็นห่วงเท่าไหร่แต่ว่าก็จะไม่ทอดทิ้งนะฮะเดี๋ยววันนี้มาเจอกันดีกว่าใน เนื้อหาของบทที่หกเนาะว่าเราจะเจออะไรบ้างในบทที่หกนะครับ ไปดูกันเลยในโปรแกรมหนังสือของเราเริ่มต้นมาจากหน้านี้ก่อนเลยนะฮะก่อนที่จะเข้าแกรมมาอย่าลืมพวกคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬานะแล้วก็อย่าลืมพวก การใช้ go do play ใช้ต่างกันอย่างไร สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ go ใช้กับกีฬาอะไร do ใช้กับกีฬาประเภทไหน play ใช้กับกีฬา เล่นเป็นทีมเล่นมีบอลอะไรอย่างเงี้ย do ใช้กับ กีฬาที่มันลงท้ายด้วย ing แล้วก็เอาใหม่เอาใหม่ go ใช้กับกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing แล้ว do ก็จะใช้กับกีฬาที่แบบว่าเล่นคนเดียวได้กีฬาปะทะร่างอะไรอย่างนี้เนาะ ไหนดูซิเกมรู้สึกว่าเกมไม่ค่อย work ว่ะกีฬาอันนี้ เนี่ย เล่นแบบไม่รู้เล่นยังไงเลยสปอร์ตนะครับ พิมพ์อะไรก็ไม่ติด อ๋อเป็นภาษาไทยอยู่ใช่ปะ แล้วมันจะให้พิมพ์อะไรนะ กด show answer ก็ไม่ขึ้นอะไรเหมือนเกม bug เลยอย่าไปเล่นมันเลยดีกว่าเกมนี้ มาดูอันนี้กันดีกว่าครับนี่ถ้าเป็นเรื่องของ grammar ของบทที่สองน่าจะพอจำกันได้ พูดง่ายๆมันคือเรื่อง verb ช่องสองนั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มไม่อยากดูคลิปอาจารย์ระดับเยอะๆไม่อยากจะใช้คำว่า verb ช่องสองใช้คำว่า past verb ดีกว่าเพราะเนื้อหา grammar ของบทที่หกนะครับจะเป็นเรื่องของ past simple คือการพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตด้วย past verb หรือ verb ช่องสองที่เราเคยได้ยินกันมา นั่นเองนะครับเรามาทบทวนกันดีกว่าว่า verb ช่องสองหรือ past verb ที่เราเคยเรียนกันเนี่ยมีคำว่าอะไรกันบ้างที่เราแบบว่ามีโอกาสที่จะได้เจอ ในข้อสอบนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าอ่า มากันที่เกมแรกครับ จริงๆต้องแบ่งเป็นสองทีมเลยนะเนี่ยเกมนี้นะฮะเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆของเราที่มา onsite นี่ช่วยกันตอบก็ได้นะครับนี่เพราะเมื่อกี้คุณลืมกดใครเข้าห้องมาหรือเปล่าเนาะ นะครับ เกมเล่นไม่ยากและข้อสอบโจทย์มันก็จะมาในรูปแบบนี้ก็คือมันจะมีโจทย์มาให้ แล้วก็ให้เราพิมพ์ตอบว่า ไอ้คำที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยถ้ามัน ถ้ามันมาเป็น verb ช่องสองมันจะพิมพ์ว่าอย่างไร อย่างประโยคนี้เขาบอกว่า this morning เมื่อเช้านี้ที่ผ่านมา I slip ผมลื่น and fall แต่เราใช้ fall ไม่ได้ต้องเป็นอีกคำหนึ่ง fall ที่แปลว่าลื่นล้มครับอ่า as I was running for the bus ตอนที่ฉันวิ่งตามรถคันหนึ่งนะครับ ที่กำลังได้เวลารถบัสนั่นเองเนาะอ่ะข้อนี้คำว่า fall ทำยังไงให้เป็น verb ช่องสองครับ ทางโรงเรียนทำได้หรือไม่ ทางบ้านพิมพ์มาในช่องแชทได้ครับ วันนี้เปิดไมค์ครูอาจจะไม่ได้ยินนะครูไม่ได้ยินอยู่แล้วไม่ได้เสียบสายเสียงเนาะนะครับอ่ะ fall ทำยังไงให้เป็น verb ช่องสองครับ ไปเลยฮะโอ้โหลืม ลืมหรืออย่างไร อย่าลืมนะคำนี้อาจจะออกข้อสอบก็ได้นะอ่ะพูดตาม fall ทั้งสองเป็น fell แบบนี้ ไม่ใช่ fail ที่แปลว่าผิดพลาดนะ แต่เปลี่ยนตัว A เป็นตัว E แบบนี้นะครับอ่า I slip and fell นะครับ fell over อะไรอย่างเงี้ยที่แปลว่าหกล้มเนาะจาก fall กลายเป็น fell เป็นตอบที่ถูกต้องอ่าแบบนี้เป็นต้นนะโจทย์ในข้อสอบก็จะมาแบบนี้เช่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวดูเด็กเสื้อสีส้มบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้าข้อไหนอยากให้แชร์คำตอบมาช่วยกันพิมพ์ได้เลยนะฮะกับข้อนี้ครับนี่โอ้โห I sat sat คำนี้แปลว่า sit อ่า I sat on my glasses พูดง่ายๆว่าผมนั่ง ผมนั่งทับแว่นตาของผมนี่แหละครับ and they they ก็คือ glasses เนาะและแว่นก็ break ครับ แต่เราใช้ break ไม่ได้เพราะมันแตกไปแล้วครับ break ต้องเป็นคำว่า break ต้องเป็นคำว่าอะไรทางบ้านพิมพ์มาในช่องแชทหน่อยครับ โอ้โหเงียบเลยเงียบเลยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองให้เพื่อนที่โรงเรียนช่วยพิมพ์ตอบนะครับ break ทำยังไงให้เป็น verb ช่องสองครับ เป็นคำว่าอะไรนะ เราอยู่ห่างกันเกินไปใช่ไหมอ่า break เป็น broke นะครับ พูดตาม break broke broken เนาะนี่แบบนี้ I sat on my glasses and they broke แบบนี้นะครับ เป็นตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะฮะโอ้โหครูอยากจะไปยืนแถวๆนู้นเนาะแต่ก็เกรงใจกล้อง เกรงใจเสียงกลัวเสียงไม่เข้าไมค์ด้วย เดี๋ยวหมุนภาพ เดี๋ยวหมุนภาพมาอีกมุมนึงดีกว่านะนี่ต้องหมุนอย่างนี้จะมองเห็นอ่าโอเคนะครับ ข้อนี้โอ้ข้อนี้ไม่ไม่ยากไม่ยากคำว่า start ที่แปลว่าเริ่มต้นทำอย่างไรให้เป็น past verb หรือ verb ช่องสองครับพิมพ์มาหน่อยเพื่อนๆท่านเห็นเพื่อนพิมพ์มาบอกคุณด้วยนะตอนนี้แบบว่าจุดยืนแบบว่างงมากๆเลย start ทำยังไงให้เป็น past verb ครับเติมอะไรเติม ed อ่าถูกต้องอ๋อตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มใกล้แล้วคุณเริ่มได้ยินเสียงแล้วนะครับนี่นะครับก็เติม ed อ่านว่า started อย่างนี้เป็นตอบที่ ต้องไปเลยนะครับแบบนี้แบบนี้ ข้อต่อไป เดี๋ยวให้ทางบ้านทางบ้านสามารถพิมพ์ในช่องแชทได้นะตอนนี้แบบว่าแชร์หน้าจอเนี่ยเพื่อนๆเห็น ช่องแชทของเราด้วยนะครับ ข้อนี้ดีกว่า โอเค อ่า เช้า เช้าแปลว่าตะโกน ทำยังไงให้เช้าเป็นตะโกนในอดีต เช้าเป็นอะไรครับ เหมือนเหมือนข้อเมื่อกี้เลยก็เป็น started เช้าก็เป็น ed อ่านว่า shouted นั่นเองครับก็แปลว่า be careful ระวัง Mister Right shouted คุณ Mister Right เขาตะโกนออกไปเมื่อกี้นี้อะไรประมาณนี้เนาะอ่าแบบนี้ ต้องเช่นกันนะครับ ข้อต่อไป ลองพิมพ์เข้ามาแชร์ดูดีกว่านะครับขอเจอข้อยากๆนี่แบบว่า เจอคำศัพท์แบบเปลี่ยนรูปอย่างนี้หน่อยฮะเออ ed อาจจะง่ายเกินไปนะฮะ ข้อสอบผมชอบของแบบเปลี่ยนรูปเยอะหรือเปล่าข้อนี้ครับ โอเค เจอข้อง่ายครับ อ้าว walk กับ walk walk ที่แปลว่าเดินนี่แหละครับทำยังไงให้เป็น verb ช่องที่สองครับ ทางออนไซต์ใช่ไหมนะ เอาเลยครับ เติม ed walk ไม่ใช่ walk แค่นะอ่านว่า walk นะครับ walk นะครับ My friend and I เพื่อนๆและผมเนี่ยโอ้โห walk into the town ได้เดินไปที่ในเมือง and go to the shop อ่าไปร้านขายของกัน walk เติม ed แบบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องไปเลยนะครับ เอาอีกแล้วสองสามข้อแล้วเดี๋ยวไปเซลล์อีก เนื้อเรื่องหนึ่งนะครับ วิ่งสี่คูณร้อยเลยไม่ถึงข้อสักที นะครับโอเคข้อนี้ดีข้อนี้ดี try ที่แปลว่าทดลอง หรือแปลว่าพยายามก็ได้ I try to learn French อยากได้ประโยคที่บอกว่าผมเนี่ยได้ทดลองได้พยายามที่จะเรียนวิชาภาษาฝรั่งเศสแล้ว but it was very hard แต่มันยากมากๆเลยข้อนี้คำว่า try ทำยังไงให้เป็นตัวช่องสองครับทางบ้านพิมพ์มาในช่องแชทหน่อยฮะ นี่ คำว่า try ครับแปลว่าพยายามเอามาใช้มือใช่ไหมฮะ เปลี่ยน y เป็น i นะครับเพื่อนบอกว่าเปลี่ยน y เป็น i นี่เราพิมพ์ เอา y ก่อนใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม e หรือ es e ถ้าเติม es กลายเป็นรถต้องหนึ่งที่ใช้กับประธาน เอกพจน์เนาะ try แบบนี้ครับ I try to learn French ผมพยายามได้เรียนภาษาฝรั่งเศสแล้วแต่มันยากเหลือเกิน try แบบนี้คำตอบที่ เปลี่ยน y เป็น i เติม ed เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับนี่แบบนี้ เอาอีกเอาอีก ทางบ้านทางบ้านตรงนี้กำลังรอต้องแชทอยู่นะฮะ ผมวิ่งกันยาวเลยนะครับโอ้โหมันง่าย คำนี้เป็นคำที่เป็นคำเรียกว่าเป็นคำเปลี่ยนรูป ที่จริงๆแล้วมันยากเนาะแต่มันง่ายเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราเจอบ่อยนะครับไหนที่มันเรียกว่าไหนคำว่า go ที่แปลว่าไปเนี่ย ทำยังไงให้เป็น verb ทั้งสอง verb ทั้งสองเป็นคำว่าอะไรครับ มีโอกาสได้เจอคำนี้ในข้อเขียนด้วยเหมือนกัน go เป็นคำว่า หรือพวกทีมาแล้วเนี่ยครูไม่ดีนะ บ้างไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะทางโรงเรียน go เป็นคำว่าอะไรครับถึงจะเป็น past verb หรือ verb ทั้งสองได้ went go went on ผมท่องกันมาตั้งแต่เด็กเนาะ went เป็นคำตอบที่ ต้องนั่นเองที่ถูกแล้วนะครับผมตอนนี้ไม่รู้จะอายคำใครกับตรงไหน อยากจะซื้อหาที่ ข้อนี้ดีกว่า นี่ โหง่ายง่ายง่าย ง่ายและเห็นบ่อยใช่ไหมล่ะอยู่ในการ์ตูนวันพีซก็ยังมีเลยนะครับ want เป็น wanted เนาะเติม ed นะครับง่ายอ่านไปเลยโอ้ข้อสอบไม่ออกหรอกง่ายๆอย่างนี้นี่แบบนี้นะครับข้อต่อไปอ่ะของข้อสุดท้ายก่อนที่จะ ไปในเรื่องต่อไปแล้วกันเนาะเรื่องประโยคคำถามเนี่ยเจอแน่นอนนะฮะ ข้อนี้ดีกว่า โอเคอ่ายากสมใจจริงๆครับข้อนี้ เป็น เป็นเนี่ยใช้มันแปลว่าใช้เนาะใช้ได้สองอย่างหนึ่งใช้จ่ายใช้กับเงินสองใช้กับเวลาก็ได้ แต่แต่คำว่า spend เนี่ยอ่าเห็นไหมข้อนี้มันใช้เวลาเนาะ I spent yesterday afternoon ผมใช้เวลาช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ at the museum ใช้เวลาตอนบ่ายเมื่อวานนี้อยู่ที่ museum พิพิธภัณฑ์คำว่า spend ครับทำยังไงให้เป็น verb ช่องสองครับเนี่ยไหนลองพิมพ์มาแชร์กันหน่อยในช่องแชทผมคำว่า spend ทำยังไงให้เป็น past verb หรือ verb ช่องสองครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กพัดลมร้อน ลองดูนี่ครับมีใครพิมพ์มาหรือเปล่าทาง onsite รู้ไหมฮะ ปลั๊กสุดเสียจริง ทาง onsite รู้ไหมครับคำนี้ เป็น onsite บอกว่าโอ้คำนี้อาจจะหลงลืมไปนะฮะจริงๆไม่ยากขนาดนั้นแต่ไม่ใช่ตัว e มันเป็นคำเปลี่ยนรูป เป็นเป็นเป็น คำว่า spend นะครับเปลี่ยนตัว d เป็นตัว t แบบนี้ อ่า spend spend spent แบบนี้นะครับ จดจำนำไปสอบเผื่อออกข้อสอบด้วยหรือเปล่าก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ spend spend spent แบบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับในนี้เหลือเวลาเท่าไหร่เนี่ย บางทีเวลาไม่มีให้ดูเลยอ่าโอเค ยังพอมีกับยี่สิบนาทีสุดท้ายกับอีกเกมหนึ่งนะครับ เออเริ่มดีละ เดี๋ยวดูข้อนี้ดีถ้าง่ายๆ เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกัน โอเค อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรเติม ed เป็น end ไปนะครับ ไหนลองดูอีกเกมหนึ่งหน่อยสิ เกมประโยคคำถามกับประโยคปฏิเสธนะครับ กับเกมนี้ฮะ สามารถช่วยกันพิมพ์คำตอบมาได้นั่นเองนะครับ ข้อนี้ครับ โอ้โหอ่ะจริงๆมันต้องแบ่งเป็นสองทีมเนาะแต่แบบว่าเรานั่งกันไม่ค่อยทีมเท่าไหร่ เดี๋ยวช่วยแล้วกันช่วย โอเค How long อ๋อโอเค โอ้ข้อนี้ โอ้โหคุณจะยืนตรงไหนดีเนี่ย มองไม่เห็นสักจุดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวหมุนกล้องอีกสักทีนึง อ่ะ อาจจะหันหลังให้ onsite หน่อยไม่เป็นไรนะครับ โอเค ข้อนี้ how long ครับ How long เป็นการถามว่านานแค่ไหนถามถึงระยะเวลาเนาะ นานแค่ไหนที่คุณ stay at the park ที่คุณอยู่ในสวนสาธารณะ เมื่อบ่าย afternoon yesterday เมื่อวานเมื่อบ่ายของวันนี้โอ้โหบ่ายของวันนี้ด้วยนะครับ พูดเป็นข่าวเลย ข้อนี้ ประโยคคำถามอ่ะต้องมี did มีประธานอ่ะแล้วก็มี infinitive อ่ะอันนี้มีให้แล้วคำว่า stay ข้อนี้เฉลยเลยแล้วกันถาม did ครับ แต่จริงๆข้อนี้ใช้ didn't ได้ไหม ได้นะ มันก็จะเป็นการถามที่ถามว่า เมื่อวานนี้เนี่ย คุณไม่ได้อยู่ที่ park เป็นเวลาเท่าไหร่อ่ะแต่มันก็จะซับซ้อนเกินไปมันก็ มันตอบ did นั่นแหละ เพื่อจะเป็นคำคำตอบที่ตอบว่า เมื่อวานนี้คุณอยู่ที่ park เนี่ย นานแค่ไหนก็เลยตอบ how long did you stay นะครับ แบบนี้แบบนี้ นั่นเองนั่นเองนะครับ อ่ะข้อต่อไป ข้อนี้ครับ โอเค โอเค อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธครับ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ past simple แน่นอนเราต้องเจอคำว่า did กับ not บวกกันเป็น didn't ครับ I kept quiet kept คำนี้มาจากคำว่า keep K W E P อ่ะ K E E P keep อ่ะ แต่ทีนี้มันเป็นเวอร์ชันสองอะหรือเป็น past verb ก็เลยเป็นคำว่า kept I kept quiet ผมอยู่ของผมเงียบๆอ่ะประมาณนั้นแหละ ทำไมอ่ะ ผมไม่รู้จะพูดอะไร น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า I don't know what to say เนาะ แต่ทีนี้มันเป็นการ don't know ในอดีต ถ้าเป็นรูปอดีตเราใช้คำว่า don't know ไม่ได้ เราเลยต้องใช้คำว่าอะไรครับ didn't อ่า I didn't know what to say ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแบบนี้นั่นเองเลยนะครับอ่า ถึงไหนแล้วเนี่ยอ่ะตอบถูกเพื่อเตะเข้าประตูแล้วกันข้อนี้ครับ อ่า last month last month โอเค อ่ะข้อนี้ดีเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับน่าอยากให้ลองตอบถูกกันจริงๆเลยนะครับเอ้ยลองตอบผิดนะครับ last month เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อเดือนที่แล้วอยากได้คำถามที่ถามว่า คุณไปเที่ยวลอนดอน อย่างไรอ่า How did you travel to London แต่ทีนี้จะเลือก travel ตัวไหนดี ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองทางออนไซต์ว่าไงครับข้อนี้ หนึ่งหรือสองครับ สองอ่าเนี่ยเนาะก็เป็นเติม ed ใช่ไหม หรือต้องเป็น travel คำนี้คิดว่าหนึ่งหรือสองครับ เศรษฐพงศ์คิดว่าหนึ่งหรือสอง หนึ่ง หนึ่งฮะ หนึ่งเนาะอ่าทำไมถึงเป็นหนึ่ง สองไม่ต้องเติม ed เป็น infinitive ทางบ้านคิดว่าหนึ่งหรือสองครับข้อนี้ เฉลยเนาะก็คือ ประโยคคำถามเนี่ยจะต้องมีหนึ่ง W H question อันนี้มาเป็นคำว่า how แล้วเนาะ How did you อ่ามี did แล้วมีประธานแล้วเป็นคำว่า you แล้ว หลังคำว่า you ต้องเป็น infinitive ครับ เหมือน where did you go เห็นป่ะเป็น where did you go ไม่ได้เป็น where did you went เนาะดังนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบ how did you travel ที่ไม่ต้องเติม ed แบบนี้เป็นคำตอบที่ ข้อหนึ่งนะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ how did you travel เนาะอ่าดังนั้น ดังนั้นอย่าไปแต่งประโยคคำถามแบบ where did you went อ่า what did you eat นะครับผิดต้อง where did you go what did you eat เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาช่วยกันแต่งประโยคคำถามกันดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังเปิดแท็บเล็ตมาให้เราเราเลยเนาะข้อต่อไป นะครับ ตอนนี้ท่าสอนครูจะเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ ข้อต่อไปครับข้อนี้นะ เอโอเคโอ้โห เฉลยไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับ Where did you go หรือ went go นะครับถ้าตอบ went ผิดทันทีนะครับ Where did you go on holiday อ่าประมาณว่าคุณไปเที่ยววันหยุดที่ไหนมานะครับ ถ้าตอบ went ที่ผิดทันทีเนาะจำไว้เลยนะครับ Where did you go อันเนี้ยเอาไปแต่ง เอาไปแต่งข้อสอบข้อเขียนได้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลอง test กันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมแท็บเล็ตไปให้ พวกพวกเพื่อนๆเราเลยนะครับ Where did you go go on holiday อ่าอย่างนี้ถูกต้องนะครับเห็นว่า where did you go ไม่ใช่ where did you went นะ ข้อต่อไป นะฮะ นี้ดีกว่า อ่า อันนี้ก็เหมือนข้อเมื่อกี้นี้เลยนะครับนะ What did you brought หรือ what did you bring bring แปลว่านำมานำพาอ่ะถามง่ายๆคือ คุณเอาคุณห่ออะไรมากิน คุณนำอะไรมากินเป็น lunch เป็นอาหารมื้อกลางวันในวันนี้ brought หรือ bring ครับ Bring เนาะอ่า what did you bring? Where did you go? อ่าแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ what did you brought นะครับไม่งั้นก็จะผิดในทันทีอ่า what did you bring อ่า for lunch today นะครับ มา ลูกนี้เพื่อเข้าประตูเสมอกันหนึ่งหนึ่งไหนดูซิ โอ้ข้อนี้ยากข้อนี้ยาก ข้อนี้ยากต้องอธิบายเลยทีเดียว ข้อนี้เนี่ยเป็นประโยคคำถามอย่างที่เห็นถูกต้องแล้ว แต่ข้อนี้เนี่ย มันเป็นทั้งประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ บวกกัน เป็นคำถามที่ถามประมาณว่า why ทำไม ทำไมคุณถึงไม่ ทำไมคุณถึงไม่ชวนแคลร์ Why didn't you invite Claire to the party? เอ้าทำไมคุณไม่ชวนแคลร์มาปาร์ตี้ล่ะ She told me เธอบอกกับฉันมา She wanted to come ว่าเธออยากจะมานะ อารมณ์ประมาณว่าไปอยู่กันในงานปาร์ตี้แล้วก็ถามเจ้าของงานว่า เฮ้ยทำไมคุณถึงไม่ชวนแคลร์ทำไมถึงไม่ ข้อนี้ก็เลยตอบ why didn't นะครับ why didn't โอ้โหข้อนี้ซับซ้อนเลยทีเดียว ว่าทำไมคุณถึงไม่ชวนแคลร์มาปาร์ตี้อย่างนี้นะครับ แต่ข้อสอบไม่ไม่ลึกขนาดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเล่นกันอีกสักหนึ่งประตูดีกว่านะครับผมนี้ก็จะได้ พักผ่อนชิวๆกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา test ข้อสอบ ข้อเขียนกัน มาที่อันนี้ครับส่งวันไป โอเค อ่า โอ้ข้อนี้ โจทย์มันทำให้สับสน แต่จริงๆแล้วมันเป็นคำถามที่ถามว่า เมื่อกี้คุณได้บอกว่าอย่างนี้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย Do you say หรือ did you say พูดไปแล้ว เมื่อกี้นี้ข้อนี้ do หรือ did ครับ ง่ายๆ เราเรียนเรื่องอดีตกันอยู่ใช่ไหมในการเป็นคงไปตอบดูนะครับ Did you say เฮ้ยเมื่อกี้คุณได้บอก Did you say that เมื่อกี้คุณได้บอกว่า you can drive me into the town เมื่อกี้คุณได้บอกนี้ก่อนนะที่คุณบอกว่าคุณจะพาขับรถผมไปส่งในเมืองอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็เลยตอบ Did you say that นะครับอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวเราได้แต่ง ดับเบิลยู เอช question แน่แต่ว่าข้อสอบจะไม่ยากขนาดเมื่อกี้นี้จะยากในระดับงาน ซี แปด นะครับอ่ะวันนี้ถึงครับสิบโมงกำลังดีนะครับข้อต่อไป โอเค ประมาณว่าเมื่อวานนี้คุณมาถึงบ้านตอนกี่โมง What time did หรือ didn't they ข้อนี้ โอ้เจอข้อเจอข้อประโยคคำถามผสม ผสมอะไรนะผสมประโยคปฏิเสธข้อเมื่อกี้ไปข้อนี้ทำให้แบบว่าเรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องที่แบบต้องคิดเยอะเลย What time did หรือ did ครับ ประมาณว่าเฮ้ยเมื่อวานนี้คุณมาถึงบ้านกี่โมง ตอนค่ำๆอ่ะ did เนาะ did เฉยๆข้อนี้ไม่มีอะไรไม่มีปฏิเสธ What time did you นะครับอ่า โอเค ข้อต่อไปข้อประตูเดี๋ยวดูซิว่าอ่าจะเป็นข้อที่แบบว่าประกอบคำอธิบายได้อย่างนำไปสอบได้อย่างดีหรือเปล่านะครับดูกัน โอเค โอเคอ่าข้อนี้ดีข้อนี้ดี อยากได้คำถามที่ไม่อยากได้ประโยคที่บอกว่า the match การแข่งขันเนี่ย เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอ่าในวันเสาร์ที่ผ่านมาทำไมอ่ะ ประโยคหลังบอกว่า it was raining ฝนมันตก ตกกันถึงขั้นที่แบบว่าไม่สามารถจะเกิดการแมตช์แข่งขันขึ้นมาได้ ข้อนี้ didn't หรือ did ครับ didn't เนาะอ่า the match didn't take place การแข่งขันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเสาร์ทำไมอ่ะ it was raining ฝนมันกำลังตก it was แสดงว่าไม่ได้ตกตอนนี้จะตกตอนนู้นคนที่ตอบ didn't คือตอบที่ถูกต้องนะครับอ่าเฮ้ยเวลาเหลืออีกสองนาทีเนี่ยลองแถมดูหน่อยสินะฮะวันนี้ทางบ้านอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้พิมพ์เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้พิมพ์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวสร้างคอนเซ็ปต์ไว้ให้เลยนะครับข้อนี้ โอเคนะอ่ะข้อนี้ did หรือ did ครับคำถามง่ายๆคุณซื้ออะไรให้น้องสาวของคุณในวันเกิดแสดงว่าซื้อไปแล้ว ก็เลยถามว่าคุณซื้ออะไร did หรือ didn't ครับ What did you buy อุ้ยข้อนี้เราไปออกข้อสอบได้นะเนี่ยผมข้อสอบไม่ถามว่าอ๋อผมซื้อสิ่งนี้อ่าคำถามเลยถามว่า what did you buy นะครับเห็นว่ามี what มี did มี you เป็นประธานแล้วก็มี buy เป็น infinitive นะครับถ้าเป็น what did you bought ก็จะผิดทันทีเนาะ What did you buy your sister นะครับอ่ะเอาอีกสักประตูหนึ่งข้อนี้แล้วกัน โอ้โห อ่ะ ข้อนี้ความเข้าใจ grammar เลย did you เนี่ย มันจะต่อด้วยอะไรระหว่าง what ที่เติม ed กับ what เฉยๆทางบ้านทางโรงเรียนคิดว่าหนึ่งหรือสองครับเฮ้ยเนี่ยข้อนี้แต่งกันมาแต่งประโยคกันมาเยอะแล้วนะ did you หลัง did you เนี่ยต้องเติม ed บ้างหรือไม่เติม เพื่อนบอกว่ากนกศักดิ์บอกว่าไม่เติมนะครับ ไม่เติมเนาะถูกต้องหนึ่ง did สองประธานสาม infinitive infinitive หมายความว่าไม่เติม ed did you watch ข้อนี้ก็เลยเป็นคำตอบที่ต้องนะครับยังไม่ผิดเลยนะเนี่ย อ่ะ อีกลูกหนึ่งลูกสุดท้ายก่อนสิบโมงในวันนี้ ข้อนี้แล้วกัน โอเค ดวงอาทิตย์ shine สาดส่องแสงหรือเปล่าในวันนี้ The day was gray โอ้โหท้องฟ้ามืดครึ้มเป็นสีเทาๆ and rainy โอ้มีฝนตกด้วย แสดงว่าดวงอาทิตย์ไม่ส่องแสงเนาะ ก็เลยตอบ didn't หรือ did ครับ Did not อ่า The sun didn't shine today แบบนี้นะครับโอ้โหจดจำนำไปสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธนะครับ โอเค วันนี้ใช้เวลาถึง สิบโมงเลยพอดีเลยนะครับ ประมาณนี้วันนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้ participate เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมแท็บเล็ตไว้เลย เดี๋ยวลองให้ test แต่งประโยคคำถามกันดีกว่าเนาะโอเค เดี๋ยววันนี้ตัดสัญญาณก่อนเนาะโอเคนะครับ ขอบคุณวสีน้ำหนึ่งจากทางออนไลน์มากนะครับ เดี๋ยวตัดสัญญาณก่อนเดี๋ยวยังไงมาดูย้อนหลังได้นะครับ